กลับนะคะกับเขาคือเก่าพอแม่เพิ่นบ่ได้ยืนรักเนาะสำหรับสูตรนี้นะคะใครที่รอของป้ามนรอก่อนเด้อ นะคะของป้ามนกะ อ่าหลังจากที่บ่ได้ลงแนวทางให้ เอฟ ซี โดนแล้วนะคะกลับมาลงรอบนี้ก็ถือว่าผ่านเลยนะคะเขาเต็มๆอ่ะ หลังของคุณแม่เกสร อันนี้เป็นตัวอย่างของงวดที่แล้วนะคะ อ่ะเพิ่นเพิ่งส่งมาให้ฉบับใหม่ๆสดๆเลยนะคะฉบับก็ตั้งกล่องโหลดนะคะ อ่ะนะคะแนวทางมาครบล่างนะคะมาแน่นอนห้าตัวมาสองตัวแน่นอนนะคะก็คือมาครบล่างนะเข้าไปที่สามสองสองสามแม่เพิ่นบ่ได้ยืนรักให้เฮากลับไว้นํนะคะแต่เป็นล่างอย่างเดียวจับมาให้งวดที่แล้วแปดคู่แปดหางเข้าไปที่สามสองสองสามเนาะอ่ะติดตามกันต่อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะติดตามกันต่อ เอาบอกแล้วกับบ่รอดสาเด้อเก็บตัวอย่างเก่าก่อนนะคะไปกันต่อนะคะกับแนวทางของคุณแม่เกสรเนาะ ฉบับเปิดไลน์กันแป๊บหนึ่ง อ่ารอบนี้รอบนี้มาหลายคู่แน่จักหน่อยนะคะแม่เพิ่นจับมาให้สิบคู่เลยได้รอบนี้ นะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบที่แม่จับให้นะคะเท่ากับจับเอาในมาครบหลังของแม่เพิ่นก็ได้ แม่เกสรนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่อ้าวงวดวันที่ หนึ่งกุมภาได้เนาะฉบับขึ้นไปเขียนสิบเจ็ด ลงเลยเด้ค่ะเอาไม่นะคะเขียนนี่แหละ หนึ่งกุมภา อันนี้เป็นล่าง อย่างเดียว กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อคุณพ่อคุณแม่หลายคนก็ว่าคือบ่เห็นโทรมาฉบาฉบาคือบ่เห็นคลิปคือบ่ลงคลิปว่าสั่นหายไปไสสั่นฉบาลงคลิปทุกมื้อนะคะเนาะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ยังว่าคือบ่เห็นน้อนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ อันนี้เป็นมาครบนะคะโอ้ฉบาเขียนตรงนี้เนาะ อ่ะเขียนอีกก็ได้ อ่ามาครบ มาคำว่ามาครบก็คือต้องมาแน่นอนละสองตัวล่างเนาะ อ่ะมีตัวไหนบ้าง แม่เพิ่นจับคู่มาให้นำ มาครบล่างก็คือ เก้าศูนย์ สี่ หกแปดห้าตัวมาสองตัวแน่นอนเนาะอ่ะสิเขาหรือสิรุดนะคะเข้าไปลุ้นกันวันที่หนึ่งกุมภานะคะเพราะว่าทุกอย่างก็ไปตามสูตรตามแนวทางของแต่ละสำนักเพิ่นนะคะแนวทางมันมีทั้งเขาทั้งรุดทุกสำนัก นะคะมีทั้งโตชนและก็บ่ชนอ่าโตบ่ชนปะปนกันไปเนาะ อ่าจับคู่รอบนี้ได้มาสิบคู่สิบหางแม่เพิ่นจับให้สิบหาง เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด หกแปด ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด สี่หก สี่แปดนะคะ อ่า นี่นะคะสิบคู่สิบหางมื้อนี้ลงวันที่ มื้อนี้วันที่สิบแปดเนาะ สิบแปดมกราหกแปดโอ้จะบาลงลงเลขดับของเซียนดือดานไปแล้วแต่ว่าลงลืมเขียนวันที่ อ่ะนี่จะบาเขียนวันที่ก่อนเด้อ อ่ะผู้ใดอยากได้เลขดับในคลิปนี้แคปหน้าจอไว้ นะคะแต่ว่าฉบับปล่อยคลิปไปแล้วล่ะนะคะปล่อยแนวทางลงให้ทุกคนได้ดูแล้วนะคะ ลงวันที่สิบแปดเหมือนกันนะคะเพราะว่าคุณไทยนี่ลานคลิปคลิปแรกเลยของปี ของปีหกแปดแล้วก็ต่อด้วยของคุณแม่เกสรนะคะอ่ะแคปหน้าจอเลขดับไว้นะคะเดี๋ยวฉบับจะเอามาครบหลักของแม่เพิ่นมาให้แคปหน้าจอ นะคะรอติดตามกัน อ่ะนะคะแคปหน้าจอค่ะคุณพ่อคุณแม่คะแคปหน้าจอนะคะมาครบร่างของคุณแม่เกสร อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ มักชอบนะคะติดตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อนะคะแนวทางมีเขามีหลุดนะคะ พิจารณาดูนะคะ เอารอบนี้ได้มาสิบหางรอบที่แล้วแปดหางนะคะรอบนี้เพิ่มมาจักหน่อย นะคะพิจารณาดูนะคะ เอาคลิปหน้าเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่ต้องรอซากันดอกนะคะคลิปหน้า นะคะจะเป็นแนวทางตัวเลขของอ่า น้องเมย่านะคะ น้องเมย่าเลขติดล่างก็กลับมาเดินนะคะ กลับมาเดินดีแล้วนะคะหกงวดซ้อนแล้วเนาะหกงวดกับงวดที่ผ่านมานะคะงวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดได้บาทของน้องนะคะสำหรับสูตรใหม่นะคะที่ที่น้องเฮ็ดขึ้นมานะคะอ่าเฮ็ดมาไว้ถ้าทดแทนสูตรเก่าเพราะว่าสูตรเก่าที่น้องลงมาเมื่อกี้มันมีเขามีหลุดนะคะ สูตรนั้นน้องก็ได้เฮ็ดมาได้หางวดหกงวดกับงวดที่ผ่านมาที่ฉบาลงให้ทุกคน งวดนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดของน้องเมย่ารอติดตามกันนะคะสิมาเป็นตัวใดแน่แล้วก็ของปูเรื่องลงท่ากับกับอ่าสูตรใหม่ที่ปูออกมาลงให้ เอฟ ซี กับเข่านะคะนอกกับเข่านะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันเด้อนะคะคลิปหน้านะคะอาฉบาขอกราบขอบคุณขอบคุณนะคะ คุณแม่เกสรมากๆนะคะ ที่ส่งแนวทางตัวเลขนะคะสำหรับชุดมาครบล่างมาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทานช่องเนาะอ่าแล้วก็ขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ คอมเมนต์ให้กำลังแรงใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะอ่าอย่าลืมกดติดตามให้ชบาเด้อค่ะสองช่องทางค่ะ ภูผาชาแนล แล้วก็ชบาพารวยนะคะ กดติดตามได้ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นให้หน้าจอเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ แอดเข้าไปได้เลยนะคะในกลุ่มนะคะ จะมีทั้งรัฐบาลไทยและก็หวยลาวพัฒนาเนาะเจอกันในกลุ่มอะสุดท้ายนี้ขอกราบลาคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ กับแนวทางของน้องเมย่าต่อเลยนะคะมื้อนี้นะคะชบาน่ะได้มาอยู่ประมาณอ่าน้องเมย่าแม่เกสรเซียนดื้อด้าน ของปู่เลิงนกทา แล้วก็ของซองห้าพันจากบางบอนนะคะ ได้มาทั้งหมดหาสำนักนะคะแม่นบ่เซียนดื้อด้านแม่เกสรปู่เลิงนกทา น้องเมย่าแล้วก็อ่ะแม่นหาสำนักฉบาว่าสิอัปเดตลงให้ทุกคนได้เบิ่งเบิดทุกคลิป แต่บ่รู้ว่าสิได้สิลงทันบ่นะคะเนาะจังใดก็มารอดูนะคะ ถ้าลงไม่ทันก็เป็นวันถัดไปเด้ออ่ะค่ะเอาคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ